ไม่ได้ส่งค่างวดมา 3 เดือน มีเจ้าหน้าที่โทรมาคุยบอกว่าชำระหมดคือ 34,600 บาท ภายในวันศุกร์นี้นะ ถ้าไม่จ่ายจะเอารถคืน แต่ถ้าเราหาเงินได้แค่ 1 เดือนและตามมาก็จะหาจ่ายให้ครบเนี่ยเราจะทำอย่างไรถึงจะยอมคะเขาถึงจะยอมคะถ้าหาได้เดือนหนึ่งก่อน ค้าง 3 เขาบอกศุกร์นี้ 34,600 บาท
โอเคครับ
อ่ะพอได้ไหมฮะ
คือห ลักอย่างนี้ครับว่าอันแรกเลยครับ
อืม
การบอกเลิกสัญญาซึ่งเป็นไปตามสคบการที่เขาจะบอกเลิกสัญญาได้ก็คือค้าง3งวดติดต่อกันนะครับ
ครับ ครับ
เมื่อค้าง3งวดติดต่อกันเนี่ยทางไฟแนนซ์จะมีหนังสือบอกกล่าวให้ชำระ
อืม
นะครับภายใน30วัน
ครับ
นับจากวันรับหนังสือนั่นหมายถึงว่าสิทธิในการที่จะนำรถคืนกลับมาถึงจะเกิดขึ้น2งวดที่ไปยึดเขาไม่ได้นะ
ครับ สองไม่ได้ต้องสาม
2 3ใช่ไหม 3บวกอีก 30วัน
สามบวกอีก30
30วันนะครับ
ยึดรถได้
ถึงจะยึดรถได้เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยคือถ้าถามผมว่าเขาไปยึดได้ไหมเขาคงยึดไม่ได้
อ้าวละ ครับ
นะครับการที่เขาชำระถ้าเกิดสมมุติคุณชำระ1งวด
อันเหลือมันก็เหลือสอง
ได้ไหม ก็เหลือ2นะครับโดยหลักแล้วการชำระหนี้ต้องชำระหนี้อย่างครบถ้วน
<laughs> ครับ อืม
ไม่ใช่ชำระบางส่วน
ครับ
เว้นแต่ว่าคุณตกลงกับทางไฟแนนซ์บอกว่าค้าง3เนี่ยขอจ่ายไปงวดนึงได้ไหม
อืม
ถ้าไฟแนนซ์ก็บอกโอเคตกลง
ครับ
อันนั้นก็จะจบกันไป
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ตกลงอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า ครับ
มีอันหนึ่งครับเรียนให้ทราบเลยนะครับปกติแล้วนะครับค้าง3งวด จ่าย2งวด1งวดได้ไหมเขารับนะครับแต่ต้องดูอย่างนะครับว่าสมมุตินะครับว่าลูกหนี้รายนี้เนี่ยทำสัญญา60เดือน
อืม ครับ
แต่ไม่จ่ายเลย3งวดแรกเลย
อ๋อ ฮะฮะฮะ
3งวดแรกก็ไม่จ่ายเลยแล้วขอจ่ายงวดหนึ่ง
อ่า อ่า
ไฟแนนซ์ก็อาจจะพิจารณาแล้วว่าเขาไม่อยากจะมีนิติสัมพันธ์ด้วย
อืม
เพราะว่าพฤติกรรมดูแล้วว่า60เดือนเนี่ย3เดือนแรกยังไม่จ่ายเลยได้ไหมครับแต่ถ้าสมมุตินะครับว่า60งวดเนี่ยปรากฏว่าจ่ายมาแล้วเนี่ยครึ่งทาง
<laughs> สอนแน่ๆ เออ อ่า
30งวด48งวดยังไงไฟแนนซ์เขาก็รับครับเขาไม่อยากที่จะ
อืม
ยึดรถมา1คันเนี่ย
ครับ
ต้องเรียนนะครับว่าไม่มีกำไรนะครับรถ1 คันยึดมาขายขาดทุนทั้งหมด
อ๋อ ครับอ่ะนี่นะฮะตอบคุณณพัชชนสายคุณสมเกียรติจากนนทบุรีท่านอื่น
ครับ